สองคันนี้เท่าที่น้องให้ดูจะมีความต่างอยู่แค่สองจุดอ่ะสามจุดแล้วกันสามจุดแรกคือรถสีเงินกับรถสีขาวนะคะ จุดที่สองคือคันนี้มีไฟสปอตไลท์คันนู้นไม่มี จุดที่สามก็คือลายล้อแม็กนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นกันชนหน้า hamer นะคะโอตานินะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ จะเป็นยาง เอ็ม ที นี้ใส่ roll bar ของ Outlander นะคะ เป็นเหล็กท่อนเดียวแข็งแรงแบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์คู่หน้าเป็นแบบดวงกลมแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอาพามาดูรถที่ติดตั้งอุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ มีถึงสองคันด้วยกัน เดี๋ยวเราจะพาดูทีละคันเลยนะคะ แต่คลิปนี้จะบอกว่าจุใจแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบรถแต่งแนวออฟโรดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้น้องด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้า hamer นะคะอ่าซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีความต่างของอีกคัน ซึ่งติด hamer เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมา เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ คันนี้จะติดตั้งอุปกรณ์ประมาณนี้แล้วก็จะมีโลโก้ฝากระโปรงหน้า Triton Sport แบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราวนมาทางนี้กันดีกว่า คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูที่ล้อกันว่ารถหล่อๆคันนี้นะคะ ใส่ล้ออะไรนะคะ ตัวนี้ใส่ลายระฆังคว่ำนะคะ เสร็จแล้วใส่คู่กันกับยางโอตานินะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ จะเป็นยาง เอ็ม ที ซึ่งตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเห็นไหม mud terrain นะคะโอเค เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านข้างมีอะไรอีก แล้วลายสติกเกอร์ตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะคะ นี่ ใครชอบสติกเกอร์ลายนี้บอกเซลล์ได้เลยว่าจะเอาลายนี้นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ บันไดข้างตะแกรงเหล็กแบบนี้นะคะ แข็งแรงค่ะ แล้วก็ชุดเบื้องต้นของเรานะคะ ฟิล์มกันสาดเบ้ามือ อ่ะตามนี้นะคะ อ่ะเรามาดูตัวท้ายกันต่อตัวนี้นะคะก็จะเป็น roll bar คันนี้ใส่ roll bar ของ Outlander นะคะ เป็นเหล็กท่อนเดียวแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะอ่าจะบอกว่าคันนี้รถจัดทรงมาได้สวยมากนะคะ เป็น เจ็ดสิบ เอ็ม ที แต่ยกด้วยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นชุดกันชนท้ายเหล็กแบบนี้นะคะ ก็จะมีหูลาก มีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เราพาดูกันเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูคันที่สองต่อกันเลย ไปเลยค่ะ คันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาดูตั้งแต่ด้านหน้าว่ามีความต่างจากคันเมื่อกี้ตรงไหน ซึ่งน้องบอกไปแล้วว่าสองคันนี้จะใส่ชุด hamer เหมือนกันทั้งสองคันนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ นี่ไง ความต่างของคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์คู่หน้าเป็นแบบดวงกลมแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็คนละสีเมื่อกี้เราที่เราดูเป็นสีขาวนะคะ แล้วตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออักษร Triton Sport หน้าฝากระโปรงแบบนี้เลยอ่าใครชอบชุดหน้าหล่อๆแบบนี้ก็คือแจ้งได้เลยนะคะ มามาดูกันต่อด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะอ่าอันนี้ใส่ยางเหมือนกันแต่เปลี่ยนที่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นตัวล้อแม็กตัวนี้ใส่เป็นลายหยดน้ำนะคะ เมื่อกี้ที่เราดูกันเป็นลายระฆังอ่ะใครชอบแบบไหนแคปไว้เลยนะคะอ่ะและตัวนี้จะไม่ใช่ยาง เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะคะ แต่เป็นโอตานิเช่นเดียวกันนะคะมาแล้วคันนี้นะคะก็จะมีบันไดข้างและสติกเกอร์ลายยอดนิยมของเรานะคะ ซึ่งเป็นลายนี้เวลาใส่กับสีบอลแล้วหล่อมากเลยนะคะ ชุดอุปกรณ์เบื้องต้นนะคะ ขาดไม่ได้คือฟิล์มกันสาดเบ้ามือนะคะ ด้านหลังก็ใส่ roll bar เหมือนกันเห็นไหมคะ เรียกว่ารถคู่แฝดได้เลยนะ คราวนี้นะคะอ่าสองคันนี้เท่าที่น้องให้ดูจะมีความต่างอยู่แค่สองจุดอ่าสามจุดแล้วกันสามจุดแรกคือรถสีเงินกับรถสีขาวนะคะ จุดที่สองคือคันนี้มีไฟสปอตไลท์คันนู้นไม่มี จุดที่สามก็คือลายล้อแม็กนะคะ คันนู้นเป็นลายหยดน้ำอ่ะคันนี้เป็นลายหยดน้ำคันนู้นจะเป็นลายระฆังนะคะ มีแค่สามจุดที่แตกต่างนอกนั้นเราแต่งเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ถ้ายังไงนะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าน้องพาไปดูรถอะไร เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ไปเลย ขอบคุณมากค่ะ